สวัสดีค่ะทุกคนอเมเลียกลับมาแล้ว วันนี้อเมเลียจะพาทุกคนไปเรียนกับอเมเลียนะคะ เดี๋ยวอเมเลียไปถึงสถานีแล้วอเมเลียจะ พาทุกคนรอรถไฟด้วยกัน โอเค ตอนนี้อเมเลียก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็รถก็มาแล้ว คนเยอะมากๆๆๆเพราะมันเป็นตอนเช้านะคะ ได้นั่งแล้วแต่ว่าอีกป้ายหนึ่งก็ลงแล้วนะคะอเมเลียง่วงมาก คนเยอะมาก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 ตอนเช้าอ่ะ
Nächster Halt, Zürich Hauptbahnhof.
นี่แหละค่ะ
Dieser Zug fährt weiter als S5 nach Stadelhofen, Uster, Pfäffikon.
สถานี ต่อไป ฮาบานโฮ เราจะลงตรงนั้น ตรงเวลามากนะคะทุกคน ตอนนี้ 7:51 ก็จะถึงแล้วค่ะ เราก็มาถึงสถานีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปขึ้นข้างบนฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าเราจะไปขึ้นรถแทรมต่อค่ะ ตอนนี้ 7:55 นะเมเดียต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่ารถแทรมใช้เวลาช้ามาก กว่าจะไปถึงที่เรียน แล้วเมเดียต้องรีบไปจองที่นั่ง ดูเหนื่อยๆใช่ไหม การจราจร ตอนนี้เมเลียก็อยู่ในรถแทรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่อุ้ยไหล <laughs> เดินทางไปที่โรงเรียนกัน เดี๋ยวเมเลียให้ดู นิดนึงเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ เป็นเก้าอี้ไม้ อันนู้นคือเรามาดูวิวข้างๆดีกว่า ก็จะเจอรถแทรมเหมือนกันนะคะ แล้วก็สายข้างบนเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็กำลังต่อ เติมเพิ่มนะคะสำหรับสถานีรถไฟของเรา คือเห็นไหมทุกคนคือมันจอดใกล้มาก ตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงนั้น ใกล้มากแล้วก็ตรงนู้นใกล้อีกอะไรแบบเนี้ย มันสะดวกสบายมากเลยค่ะ แล้วก็นั่งไปด้วยกัน ไม่ไกลค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงสถานีนู้นอ่ะ มันจะมีคนขึ้นเยอะเมเดียจะถ่ายไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้ถ่ายได้เลย
Museum für Gestaltung.
จอดเมื่อกี้ก็จอดอย่างนั้น โอ้โห เวียนหัว เราก็มาถึงแล้วค่ะในเวลา 8:12 นาทีนะคะ แต่ว่าคลาสเมเลียเริ่มที่ 8:45 แต่ว่าเราขึ้นไปรอที่ห้องได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ห้องกัน ประตูใหญ่แล้วก็หนักมาก เดี๋ยวเมเลียพาทุกคนขึ้นลิฟต์ดีกว่า เอ้ยอยู่ไหนตรงนี้ ทุกคนลองทายสิคะว่าลิฟต์ตัวไหนจะเปิด อเมเลียว่าเมื่อวานด้านขวา วันนี้ด้านขวานั่นไงมันขึ้นแล้ว มาแล้ว 안녕 มาเรียน Deutsch อย่าง 안녕 เราก็จะไปที่ชั้น 3 นะคะ ไปเจอกันที่ห้องเรียน แต่ว่าเมเลียจะถ่ายในห้องเรียนให้ทุกคนดูตอนเรียนไม่ได้นะคะ มีใครมาถึงหรือยังยังไม่มี ใครมันจะมาเช้าล่ะ ฉันไง นี่ก็เป็นหนังสือของหนังสือที่ใช้เรียนที่นี่นะคะ grammar ที่มีแบบฝึกหัด เป็น lesson Lektion Lektion 4 นะคะ เราก็จะไปเรียนกันวันนี้ นี่ก็เป็นวิวข้างล่างที่มันเรียเคยถ่ายลง IG Story นะคะ แดดกำลังมาเลยทุกคน แต่ตอนอเมเรียมาแดดไม่ออกเลย มันเพิ่งออกตอนนี้8โมงแล้วมาเรียจะทำการอ่านหนังสือก่อนสักเล็กน้อย เพราะว่าเราจะได้เข้าใจบทนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีอีกคนนึงมาแล้วคือ เดี๋ยวไปอ่านก่อน น่ารักมาก แต่ว่าเดี๋ยวมาเรียให้ดูห้องตอนนี้ดีกว่า เราจัดห้องเป็นตัว U แบบนี้นะคะ ก็เลยยากต่อการมองเห็นจากฝั่งนั้นแล้วก็ฝั่งนี้บ้าง แต่ว่าเรานั่งตรงกลางก็จะเห็นชัด
Sim, es muy, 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 muy bueno this.
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้คือเวลาพักเบรกนะคะ
Una onda
10 โมง
Muita gente fica mirando aí fica, oh,
10 Uhr คือเวลาพักเบรกดื่มกาแฟ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ 10 Uhr แต่ว่าตอนนี้เป็น
Yes,
9:50
Pero
คุณครูปล่อย ตอน 9:45
yo me gusta de mar, pero yo pego
ให้ทุกคนไปเบรก 10 นาทีใช่ไหม
sem prancha, sem a prancha,
แต่ว่าตอนนี้เมเลีย
normal.
กำลังนั่ง
É,
วิเคราะห์อยู่ เพราะว่าอเมเลียงง
surfistas.
เออ นั่น แหละ
Pelo menos uns três.
ก็ขอเครียดก่อนสักแป๊บนึง
É,
แล้วก็เดี๋ยวก็เรียนต่อ
meio-dia.
เฮ้ยเขาคุยเรื่องเต้นว่ะ
Yeah.
Huh?
I like to dance. I like to dance.
Yeah, to dance,
อือฮึ
you dance, yeah?
อ่าฮะ Yeah.
Too? Yeah.
Pick out
And the TikTok dance out.
on K-pop TikTok. Yeah, TikTok.
Ah, <laughs> TikTok.
Yeah.
TikTok dance is good.
How much follower?
Okay.
140,000.
Wow!
What?
Wow! Yes,
What?
good. Okay.
Selfie. <laughs>
Yeah, please. I have 31.
You are on TikTok?
Have it Instagram.
Thank you. อ๋อเขินวะ
It's fine.
Yeah.
Please look that. You know? <laughs>
<laughs>
No, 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 no.
She's influencer.
Yeah.
Yes, I know.
Yeah.
Yeah.
She's famous.
That's good.
Yeah, it's good. No, no, no TikTok. No, no, no.
And then you will see this on YouTube. <laughs>
Yes, you will see it on YouTube. He does the right angle.
Pro.
Bro.
บ๊ายบาย ก็ออกมาจากการร่ำเรียน <laughs> พูดอย่างนี้ได้ไหมออกมาจากเรียนแล้วนะคะ แล้วก็มีเพื่อนสองคนแล้วก็จะเดินกลับด้วยกัน We are going to Hauptbahnhof station. Yeah.
My tongue is confused.
'Cause we're learning German and then we speak English so bad right now. It's hard to say some word that
That are similar,
<sighs> Yeah.
like 100.
Yeah, 100,
Yeah.
100. I also say 100, 100, 100, all the same, all the same time. 100. Oh my god. <laughs> We need to go there on the left side and then we go down. Also forgot. Okay, we เราเลิกไม่ได้เลิกกัน เราไม่ได้คบกัน เราแยกกันแล้ว นี่เราอึ้ง
Want the chocolate inside also?
Yeah, thank you. โอ้ยบริการดีมาก
It's a very special drink, huh?
<laughs> Thank you so much.
Both
อยากกินแล้ว See you, bye bye.
Ist beeinträchtigt. Grund dafür ist eine Entgleisung.
Bye.
Ausfällen und Umleitungen zu rechnen. Die Dauer der Einschränkung ist noch unbestimmt. Wir werden Sie weiter informieren.
Special เมนู เฮ้ยเขาพิถีพิถันมาก <laughs> เขาแบบเอาช็อกโกแลตใส่ในนี้ด้วยไหม เอาอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นไหมใครดูมาถึงนี่แล้วฝากเม้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนหน่อยนะคะ เผื่อมีใครเข้ามาดูคลิปเมเดียเขาจะได้เห็นใต้คลิปว่ามีคนพิมพ์เป็นกำลังใจเยอะมาก อเมเลียต้องลงแล้วนะคะ อเมเลียขอ ฝากกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนภาษาที่3ที่4ที่5คนตั้งใจแล้วก็สู้ต่อไปเพื่อจุดหมายที่ตั้งไว้นะคะ สู้ๆเราก็รอส่งรถไฟ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คอมเมนต์ความรู้สึกไว้ใต้คลิปเลยนะคะ วันนี้คลิป vlog ของอเมเลียก็หมดลงแล้ว ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามนะ เมื่อไหร่จะไปอ่ะ เขินนะเนี่ย